ก๋วยเจ๋งไปโรงเรียนวันที่2แล้วค่ะ เดี๋ยวถามหน่อยก๋วยเจ๋ง มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างไปโรงเรียนมีเพื่อนกี่คน
3
มีเพื่อน3คนแล้ว อ๋อ แสดงว่า
30หรือ3คน
<laughs> โอ้โห เดี๋ยว
ไป
ไป นี่ค่ะ วันนี้ก็จะไปโรงเรียน เจ๋งเป็นวันที่2แล้ว วันนี้พาโดนัทไปด้วย นี่เดินทางค่ะ ไอ้อ้วนนี่ก็อยากไป
ไปโรงเรียนเดี๋ยวไปโรงเรียน
ไอ้อ้วนก็ไปโรงเรียนไปส่งก๋วยเจ๋งนะวันนี้ก๋วยเจ๋งจะไปอะไรไปทำไมนะวันนี้อะ
ไปอบรม
ไปอบรม
อยู่ถึง5 โมงเย็น
อยู่ถึง5 โมงเย็น ไม่รู้จักการอบรมบ่มนิสัยเลยต้องได้ไปอบรม
ถือโทรศัพท์
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ
ถือโทรศัพท์ไปอยู่บ่
เอาโทรศัพท์ไปด้วยไหม
ไป
อย่าให้แบตหมดนะลูก ดู
ศูนย์อะไร
ฝนจะตกนะ
ป้ายอะไร ไม่มีป้ายศูนย์การ
วันนี้เหมือนฝนจะตก ทั้งวันนะดู ก็เจงเอาเสื้อแขนยาวไหมลูก ทำไมไม่เอาเสื้อแขนยาว
เอากันยาวไปก็ไม่ได้ใช้
อ๋อ
ว่าเข้าห้องประชุมแล้วก็ต้องถอด
ต้องถอด
ใช่
อ้าวคนหุ่นอยากไป นั่งกับก็เจ๋งนะเนี่ย ไม่ให้อุ้ม เดี๋ยวกลัวเสื้อนักเรียนเปื้อน ตื่นเต้นไปตื่นเต้นไหมไปเมื่อวานนี้
ตื่นเต้น
รู้สึกดีใจไหมมีเพื่อนละ
ดีใจ
โอ้ วันนี้คิดว่าจะมีเพื่อนเพิ่มอีกไหม
ไม่รู้
<laughs> ดีใจไหมได้เปลี่ยนโรงเรียนหรือว่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่ได้เปลี่ยนโรงเรียน
ดีตื่นเต้นที่ได้เปลี่ยนโรงเรียน
ใช่
งั้นเราจะมีไม่วิพากษ์วิจารณ์โรงเรียนเก่าเดี๋ยว นี่ หนทางข้างหน้านะ วันนี้ฝนตกลิ้นเบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยขอเบิ่งบรรยากาศแล้ว
เจ๊
15 กิโลไปส่งก๋วยเจ๋งไปกลับช่วงนี้คือไปกลับก่อน ยังไม่ได้ ไปรถโดยสาร รถนักเรียน อ้าวตกแล้วเนี่ย ฝนตกแล้ว ไม่หนาวเหรอลูก
เอ้ย
นี่
เป็นยัง
บรรยากาศฝนตก วันนี้นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
หมอกมัน
หมอกว่ะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะกระจกจะลาย <laughs> วันนี้เราก็จะไปส่งก๋วยเจ๋ง เหมือนเดิมแต่วันนี้ไม่ได้อยู่รอ แต่วันนี้ไม่ได้อยู่รอเพราะว่าเลิก5 โมงเย็น17 นาฬิกา5 โมงเย็นเนาะ เราก็จะกลับมาก่อนแล้วตอน17 นาฬิกาเราค่อยลงไปรับอีกทีนึง เราก็จะอยู่เฝ้าไม่ได้เราก็ต้องทำงาน มือนี้คือส่องสิไปปลูกไอไปตัดท่อนพันหญ้า เพราะว่าทำอย่างอื่นน่าจะไม่ได้เพราะว่า มันไปกรีดยางก็คือส่องสีบ่ได้ดอกมันฝนสีตก ต้นยางเปียก ไปไถ อันไถว่าสิปลูกหญ้ากันยังไถบ่ได้ดอกมันเปียกอยู่ ช่วงเช้าก็ไปส่งก๋วยเจ๋งเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวจะไปรับ นักเรียนใหม่นักเรียนใหม่ คิดถึงพี่โอมไหม
คิดถึง
คุยกันไหมได้คุยกันไหม
เฮ้ย
อ๋อ
วานนี้
เมื่อวานนี้ก็คุยกัน
เล่นเกมด้วยกัน
อ๋อเล่นเกมด้วยกัน แล้วน้ำมนต์ล่ะลูก
น้ำมนต์ก็เล่น
อ๋อควบสามเลยเหรอ
ฮะ
เล่นทั้งน้ำมนต์ทั้งโอมทั้งก๋วยเจ๋งเลยเหรอ
ใช่
ถึงอยู่ไกลนะคะถึงอยู่ไกลเขาก็เด็กการสื่อสารมันไปถึงกันหมดทุกคนแล้วนะคะ ไปถึงทุกที่แล้ว คุยกันได้ โอมมีเพื่อนหรือยัง
ไม่รู้
โอมมันก็ต้องมีแหละ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หน้าโรงเรียนค่ะโอ้โหทางไปส่งก็เจ๋งนะ
ในกล้องอาจจะเห็นไกลนะ
มืด ในกล้องอาจจะเห็นไกลแต่ว่าเนี่ยมันหมอกเยอะ ตามมาส่งก๋วยเจ๋ง อยากมาด้วยวันนี้อยากมาด้วย
มันไม่กัดถึงแน่นอน เนาะ
โดนัทก็อยากมาด้วย มันนั่งรอเลยนะจะขึ้นรถนะมันนั่งรอเลย ไม่ได้ลุกไปหาก๋วยเจ๋งไม่ได้ เดี๋ยวเสื้อนักเรียนเปื้อน นี่ค่ะถึงโรงเรียนก๋วยเจ๋งแล้วนี่เดี๋ยวจะส่งก๋วยเจ๋งแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ กินไหม ไปโรงเรียน ครับ ไปแล้วค่ะ ไม่ต้องลงไปส่งนะ เดี๋ยวอายเพื่อน
บอก ไม่
คือเขาจะต้องรอเพื่อนก่อน เห็นไหมโทรหากันแล้ว
โทรหาว่า
เอาอันนี้ เอาอยากลงไป มันไม่ได้ลงลูก ก็เจ๋งไปโรงเรียน
มันโทรหาโมบ่
ก็เจ๋งไปโรงเรียนเห็นไหม เขาก็เดิน หาเพื่อน วันนี้ต้องมาแต่เช้าเพราะว่าจะต้องไปลงทะเบียนก่อน เดินรอเพื่อน เพื่อนอาจจะยังมาไม่ถึง ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนอาจจะยังมาไม่ถึง ต้องหัดไปคนเดียว ไปแล้ว ลืมอะไรอ่ะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าลืมอะไร ลืมตังนะคะ ลืมตังไปโรงเรียน โอ้ย ดู ไปละ กระจ้องกระจกอยู่คุณนะ อยากไปนั่ง
มองอะ
มองแล้ว ดู ดูมันมอง ดูมันมอง ไปละ
ตอนนี้ผมอันนี้มา
แต่อันนี้ มันอยากไปด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูเจ๋งไปโรงเรียนลูก <laughs> อยากไปนั่ง <laughs> ไปกลับบ้าน ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปไปไป